สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้นะครับนี่ใครที่หารถครอบครัวอยู่ฮะคันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยพัทยานะครับนะครับที่เอารถคันที่สวยนะครับมาให้รีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะเผื่อใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่ ใครที่กำลังอยากได้ตัวนี้อยู่ฮะรถตัวนี้เป็น Chevy Captiva ปี 2011 นะตัวนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งฮะคันนี้ถ้าเกิดมองสภาพรวมๆอย่างเงี้ยผมว่าสวยนะคันนี้นะฮะเป็นรถในอดีตที่ค่อนข้างจะฮิตมากๆคันนี้นะฮะสมัยก่อนนะผมเคยใช้อยู่คันนี้ฮะ ผมใช้ตอนแรกปี 2008 นะฮะตัวก่อนตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเปลี่ยนโฉมแล้วนะเป็นจากหน้าคือไม่มีอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้พูดถึงมองสภาพข้างนอกสวยนะ แต่ว่ามันเป็นแค่เชฟนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ กำลังหาตัวนี้อยู่หรือว่าอะไรนะฮะ วันนี้ก็คือเป็นรถของพ่อค้าเนาะแต่ว่าคือเขามันจอดไว้นาน พอมันจอดไว้นานก็คือ ให้ผมรีวิวให้หน่อย ให้ผมช่วยตัดให้หน่อยนะฮะเผื่อใครที่กำลังหาอยู่นะครับตัวนี้นะฮะ มาดูสภาพรวมๆครับ ตัวนี้ก็คืออาจจะมีไฟนิดหน่อยนะครับ ไฟอาจจะต้องเอาไปขัดหน่อยนะครับเนี่ยฮะมันจะมีรอยๆนิดนึงครับนี่ ถ้าเกิดว่ามองแล้วสีครับสีก็คือไม่มีอะไรฮะสีก็คือโอเคฮะจะมีรอยตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ ไฟก็อาจจะมีการขัดมาแล้วครับแต่ว่ามันอย่างว่านะครับคือรถมันก็ปี 2011 นะครับตัวนี้นะฮะนี่ ก็คือไม่มีอะไรครับคือรถคันนี้คือถ้าเกิดว่าสภาพอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าจอดหน้าเต็นท์ก็คือขายได้เลยครับ สภาพล้างตั้งฮะสภาพคือขายได้เลยนะฮะคันนี้นะฮะ มาดูสภาพยางครับสภาพยาง สภาพยางฮะสภาพยางพร้อมใช้นะฮะตัวนี้ก็คือสภาพพร้อมใช้นะเห็นไหมครับ คือดอกยางก็คือยังเต็มอยู่นะครับมาดูฝั่งนี้เลย มาดูรวมฝั่งนี้นะฮะนี่ ไฟเลี้ยวจะอยู่กระจกมองข้างนะครับ โอเคครับผมครับมาดูฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้สีสันก็คือเต็มนะฮะสีสันก็คือเต็มนะฮะนี่จะมีตัวนี้คือทรงของเขาก็จะมี บันไดนะครับบันไดข้างนะครับคือสามารถที่จะ เหยียบขึ้นได้เลยครับมันจะดูสวยขึ้นจะดูสปอร์ตขึ้นนะฮะตัวนี้ฮะ มาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะสีสันสวยงามฮะหลังคาก็คือปกตินะฮะ ประสภาพยางก็คือสี่เส้นใช้ได้เลยฮะพร้อมใช้นะฮะ ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนฮะตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซินฮะแต่รถคันนี้ติดแก๊สมานะครับลงเล่มแล้วด้วยนะครับ คือถังแก๊สก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถังแก๊สจะเป็นโดนัทนะครับ นี่จะมีถังแก๊สนะครับ ตรงนี้คือถังแก๊สนะฮะโดนัทนะฮะก็ถือค่อนข้างว่า มันน่ากลัวไหมแก๊สนะฮะมันก็ แต่ถ้าเกิดคนที่แอนตี้แก๊สนะฮะก็สามารถถอดได้นะครับ แต่ว่าสภาพเครื่องเดี๋ยวผมเช็คให้ทีนะ ถ้าเกิดว่าใครที่หาอยู่ตัวนี้นะฮะเป็นรถในอดีตที่ฮิตมากๆครับ ตัวนี้ถ้าเกิดป้ายแดงเท่าไหร่ป่ะ ป้ายแดงอยู่ที่1,400,000กว่านะครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเพราะรถคันนี้มันนานมากเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ว่าศูนย์ยังไม่ยุบตัวไปนะฮะตัวนี้ มันราคาค่อนข้างจะสูงกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้โชคดีสำหรับที่คนที่กำลังหาใช้อยู่นะฮะสำหรับคนที่กำลังหาตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกนะฮะว่า หนึ่งถ้าการซื้อรถยนต์มือสองฮะ เราต้องเช็คนะฮะ ว่าแถวบ้านเรามีที่ซ่อมไหมครับ เพราะว่าบางครั้งรถทุกรุ่นนะฮะบางทีมันก็จะต้อง ซ่อมบำรุงนั้นเนาะใช่ไหมฮะต้องซ่อมบำรุงมาดูฝั่งนี้แล้วครับ มาดูฝั่งนี้เลยฮะเห็นไหมครับ สภาพสีคือสวยนะ โอเคเลยนะครับ สภาพคืออาจจะมี ริ้วรอยนิดหน่อยฮะนิดเดียวครับเนี่ยฮะมันจะมีริ้วรอยหน่อยแต่ว่า คือไม่เก็บงานนะฮะก็คือขายสภาพแบบนี้เลยฮะ ถ้าเกิดเก็บงานแล้วทำสีแล้วมันจะเหมือนประมาณว่ารถมันไปอาบนะฮะมันอาจจะดูแบบรถย้อมแมวนะครับดูภาษีให้ภาษีอยู่ที่วันที่3กุมภานะครับ64นะครับมาดูสภาพห้องเครื่องดีกว่า มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องฮะว่ารถคันนี้เดิมเดิมหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมรายงานให้ฮะ คันนี้เป็นรถของเสี่ยนะครับ พอดีเขาฝากรีวิวเนาะนะฮะ คือถ้าเป็นตัวผมเองนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อเข้าเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ารถคันนี้คือมันค้างสต็อกไว้นะฮะก็เอามารีวิวให้กับทุกคนฮะราคาเดี๋ยวผมจะขอรีวิวก่อนนะฮะราคาเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ รถคันนี้ถ้าเกิดว่ามองรวมข้างหน้านะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะเนี่ยจับดูเลยครับนี่ฝากระโปรงเดิมนะฮะ สังเกตตรงไหนฮะถ้าเกิดว่าน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะฮะก็มันก็รถมันก็เดิมนะฮะก็สังเกตได้เลยฮะมันไม่สามารถที่จะ ถ้าเกิดรถสะกิดหน้ามาก็จับดูเลยครับเนี่ยครับจับดูตรงเนี้ย จับดูอย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็ถือมาดูซุ้มก่อน ซุ้มอันนี้ก็เดิมนะฮะเห็นไหมครับซุ้มเดิมนะฮะแก้มเดิมดูตรงไหนไหมฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะครับย้ำเลยนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะสังเกตเลยฮะถ้าเกิดว่าใครจะซื้อรถยูสองสักคันหนึ่งนะครับ สังเกตเลยฮะน็อตไม่มีขยับมีเม็ดอาร์ตนี่ฮะยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะ ดูคานหน้าก่อนรถทุกคันจะมีเม็ดอาร์ตนะครับจะมีสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะฮะ สติ๊กเกอร์อย่างนี้อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่สวยนะฮะนะฮะเห็นไหมครับร่องเป็นรูอะไรเงี้ยคือยังอยู่สวยนะครับมาดูฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ฝากระโปรงฝั่งนี้ก็น็อตไม่มีขยับนะฮะเหมือนกันครับมาดูตรงนี้ฮะ มาดูเห็นน็อตแก้ไม่มีขยับจะมีตัวหนังสืออยู่นะฮะเห็นไหมครับสังเกตเลยครับ แล้วซุ้มเดิมนะครับซุ้มเดิมนะฮะ แล้วสังเกตดูตรงนี้ดูคันเนี่ยฮะสังเกตไล่เลยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเม็ดอาร์ตอยู่ฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ รถคันนี้เดิมนะฮะรถคันนี้เดิมเดี๋ยวผมดูห้องเครื่องให้นะฮะ เดี๋ยวผมดูห้องเครื่องให้ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะ ยังไม่มีเยิ้มอะไรนะฮะ ยังโอเคอยู่นะครับ แบตเตอรี่ใช้ได้ปกตินะฮะ คันนี้ผมได้ทดลองใช้แล้วครับ คืนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ดีนะฮะ ช่วงล่างดีนะครับ ผมได้ทดลองมาแล้วฮะ เมื่อกี้ก็ขับไปรอบหนึ่งนะฮะ ไปรอบพัทยาเลยนะครับ ก็ถือว่า สภาพเครื่องเกียร์ฮะ ปกตินะครับ ช่วงล่างปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ทุกคนดูนะครับ สภาพเครื่องถือว่านิ่งนะฮะ ถือว่านิ่งนะฮะ ถือว่านิ่งนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่านิ่งนะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูรีวิวนะฮะ ดูรีวิวนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนตัดสินใจนะครับว่าจริงๆแล้วการซื้อรถยนต์มือสองอย่างที่ผมบอกไม่น่ากลัวครับ มันน่ากลัวที่ราคาครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเวลาซื้อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ราคาเวลาเราซื้อไปแล้วนะครับ บางทีเราต้องซื้อเผื่อซ่อมด้วยนะครับ บางทีบางครั้งนะฮะรถอะ บางทีมันก็ไม่ได้ perfect นะฮะรถมือสองนะครับ มันไม่ได้สมบูรณ์นะฮะต้องเผื่อซ่อมด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องตัวนี้นะฮะ มันก็ถือว่านิ่งปกตินะฮะ ไอก็ไม่มีนะฮะไอก็ไม่มีนะครับ เวลาชักน้ำมันเครื่องดูไอก็ไม่มีนะครับไอไม่มีพ่นน้ำมันเครื่องไม่มีพ่นนะครับ ถือว่าปกตินะฮะ ระบบแอร์นะครับ จริงๆ ระบบแอร์ก็จับตรงนี้นะฮะจับท่อแอร์ตรงนี้คือถือว่าเย็นนะถือว่าโอเคนะเย็นนะครับ อ่ะ มาดูภายในกันดีกว่า โอเคฮะ ถือว่าปกตินะ ฝากระโปรงก็ถือว่าสวยนะ มาดูนี่เลยครับ มาดูฝั่งนี้เลย เดี๋ยวมารายงานตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ชมตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมดึงตรงนี้ให้ดูครับ นี่ฮะ นี่คันนี้ได้เดิมนะฮะ ยางเยิงฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ นี่ผมดึงยางให้ดูเลยครับ เสาก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยดึงดูตรงนี้ฮะ เสา ถือว่าได้ body สวยนะครับ ได้ body เดิมนะครับ แต่ว่าบางครั้งนะฮะรถเชฟต้องคำนึงนิดหนึ่งครับ เวลาเราซื้อแล้วแถวบ้านเรามีศูนย์ซ่อมไหมมีอู่ซ่อมไหมฮะ เพราะบางครั้งเนี่ยฮะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่ารถเชฟนะฮะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนฮะ มันจะมีค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่อง service นะครับ นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ เดิมนะฮะ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ กาวเนี่ยฮะ กาวยังนิ่มยังกดแล้วยืดหยุ่นได้นะครับ นี่ แล้วตรงซอกนี้ก็น็อตไม่มีขยับนะฮะนี่ซอกไม่มีขยับนะฮะ ดูตรงนี้ฮะ ดูตรงนี้ก่อน น็อตไม่มีขยับนะฮะ เห็นไหมครับ นี่น็อตไม่มีขยับนะฮะ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์นะฮะ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะ นี่สติ๊กเกอร์ยังแปะอยู่นะฮะ ยังครบนะฮะ เป็นตัวเหมือนว่า detail ของยางฮะ เวลาเราเติมลมยางจะบอกเรานะฮะ ตรงนี้นะฮะ มาดูฝั่งนี้เลยอ่ะ มาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ มาดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้เลยครับ ผมดึงให้ดูเลย นี่ เห็นไหมครับ นี่ไล่ดูนะครับ ถ้าไม่มั่นใจดึงดูอีกฮะ ถ้าไม่มั่นใจดึงดูได้เลยครับ นะฮะ ไม่ว่ากันนะครับ นี่นะครับดึงดูได้เลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับสังเกตเม็ดอาร์ตนะฮะนี่คืออาร์ตโรงงานนะครับอาร์ตโรงงานนะฮะเนี่ยอาร์ตเดิมนะครับนี่ อาร์ตโรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูรถเต็นท์นะฮะขออนุญาตเขานิดหนึ่งนะฮะขออนุญาตเจ้าของเต็นท์นิดหนึ่งนะฮะหรือว่าจะขออนุญาตจะ ผู้จัดการสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นมารยาทนะครับเพราะว่าบางครั้งนะฮะ มันเหมือนว่าเราได้ แต่ดูฮะดูดีแล้วครับเพราะว่าเราเผื่อว่า เราซื้อรถไปเผื่อรถมันโดนชนหนักนะฮะอาจจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะฮะบางทีซื้อรถไปก็ซื้อรถนะฮะตัดสินใจ ใจร้อนก็ซื้อไปก็อาจจะผิดพลาดนะฮะอย่างนี้นิ่มนะครับนี่ดึงกดดูเลยครับเห็นไหม เดิมนะครับเดิมนะฮะนี่เห็นไหมครับ นี่ได้ประตูเดิมด้วยนะครับ คันนี้ได้ body เดิมนะฮะ อ่ะ สวยนะฮะคันนี้นะฮะ ผมว่าเป็นรถครอบครัวนะฮะเป็นรถที่ออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะฮะสวย มาดูฝาท้ายแล้วครับฝาท้ายน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ น็อตไม่น่าจะขยับเลยนะ โอ้น็อตไม่ขยับครับเนี่ยน็อตไม่ขยับนะฮะ และสังเกตเม็ดอาร์ตตรงนี้นะฮะยังอยู่นะครับ สองข้างเนี่ยมันเท่ากันมันเหมือนกันมาดูฝั่งนี้ก่อน ไล่ไปแล้วนี่สังเกตดูครับ นี่ เดิมนะครับเดิมเดิมอันนี้เดิมนะฮะแล้วมาดูร่องตรงนี้ฮะ มาสังเกตดูร่องตรงนี้นะฮะถ้าเกิดรถยนต์ชนท้ายมานะฮะยังไงก็ไม่เหมือนเดิมฮะ น็อตตัวนี้ไม่มีขยับนะฮะน็อตโช้คไม่มีขยับนะครับเห็นไหมครับนี่สังเกตไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลยนะฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ต่อมาดูฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับสังเกตเลยนะฮะนี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะไล่ลงมาครับ ไล่ตรงรางน้ำฝนมาฮะนี่สวยเดิมนะครับเห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมดูข้างหลังตรงนี้ให้ นี่ สังเกตเลยครับ ยางอะไหล่แล้วครับยางอะไหล่ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่า มีการติดแก๊สมาฮะแต่ว่ากุญแจแม่แรงอยู่ครบนะฮะ ตัวนี้ก็เนี่ยสามารถพับเบาะได้นะครับนี่สามารถพับเบาะได้นะครับเป็น7ที่นั่งนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีครอบครัวนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือระบบแอร์อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับแอร์ข้างหลังถือว่าสะดวกสบายนะคันนี้นะฮะ มาดูนี้ต่อเลยฮะมาดูฝั่งนี้ต่อเลยฮะ นี่มาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับดึงดูเลยครับ อาจจะมีเหมือนคล้ายๆดึงยากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ ดึงยากตรงไหนครับเพราะว่า รถคันนี้มันจอดไว้นาน เนี่ยแกะดูได้เลยครับมันจอดไว้นานเสร็จแล้วก็คือพวกยางตัวนี้ฮะยางตัวนี้คือมันโดนแดดเนาะฮะ พอมันโดนแดดปุ๊บมันก็เหมือนแบบกาวมันติดนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับมันดึงยากสักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะไม่ดึงนะฮะผมจะดึงดูที่เท่าที่ดึงได้นะครับนี่เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับเห็นไหมครับอาร์ตอยู่ครบนะเห็นไหมครับนี่ ฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะครับ แต่นี้ผมไม่อยากดึงนะเดี๋ยวยางมันเสียนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวผมกดไปก่อน นี่ อ่ะโอเคครับผมครับ มาดูประตูฝั่งนี้เลย มาดูประตูฝั่งนี้เลยฮะ ประตูฝั่งนี้ก็ถือว่าได้เดิมนะ เห็นไหมครับ ได้เดิมนะฮะ ได้เดิมนะครับ มันนิ่มๆนะฮะ ยังไม่มีการเก็บงานมานะครับ นี่ แต่มีการขัดสีมาแล้วฮะ มีการขัดสีนะฮะ ก็ถือว่าสวยนะฮะคันนี้นะฮะ นี่มาดูฝั่งนี้เลยฮะมาดูฝั่งนี้ต่อเลย รถทุกคันนะครับ รายงานชัดเจนครับผมครับ ตรงไปตรงมานะฮะ เห็นไหมครับ เดิมสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เดิมสวยเลยนะครับ ดึงดูเลยฮะ นี่เดิมสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ก็เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูรีวิวนี้แล้วได้ความรู้นะฮะ ได้ช่วยกันแชร์ครับ ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ครับ นี่ กดดูเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ มันจะนิ่มๆนะฮะ มันจะนิ่มๆนะฮะ มันจะไม่แข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าแข็งเนี่ย มันมีการเก็บสีมาแล้วหยอดมาใหม่นะครับ บางทีประตูเปลี่ยนมานะครับ บางทีรถโดนชนประตูมาก็คือว่าจะดูรู้นะฮะ กดไปครับ นี่ กดไปมันจะนิ่มๆ มันยืดหยุ่นได้นะครับ นี่ แล้วมาดูซอกตรงนี้ฮะ ซอกตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ซอกตรงนี้ก็ถือว่าเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ เดิม ไม่มีแกะ ไม่มีขยับนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ โอเคครับ รถคันนี้ได้บอดี้เดิมนะ เดิมสวยนะ สวยจริงๆนะฮะ สวย สวยมากเลย น่าใช้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะฮะ ที่ออกมาใหม่ๆตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ใช้นะฮะ เป็นอะไรที่แบบ หล่อมาก เป็นรถครอบครัวนะฮะ สวยจริงๆนะฮะ ถือว่าติดอันดับหนึ่งเลยนะ Captiva ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือน ราคารถอ่ะมันลง มันปรับลงนะฮะ แล้วยี่ห้อด้วย บวกที่ยี่ห้อด้วยนะฮะ อาจยี่ห้อที่มันมีปัญหานะครับ แต่ว่ามันก็ ยังถือว่ามีคนยังใช้อยู่นะฮะ แต่ก็ต้องเวลาซื้อรถก็ต้องเช็คดีๆนะฮะ ต้องตรวจสอบดีๆนะฮะ ต้องเช็คว่าระบบทุกอย่างมันใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาเช็คมาพาดูภายในดีกว่า อ่ะ มาดูภายในเลยครับ ภายในตัวนี้นะฮะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะฮะ คอนโซลหน้าก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะฮะ แต่ว่าจะมีเบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ มันจะมีตำหนิสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ ตำหนิตรงนี้หนึ่งนะฮะ ตรงคนขับนะฮะ มันจะมีเหมือน รอยด่างๆในสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่า ขายตามสภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรับได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ยังสวยอยู่นะฮะ มันเป็นออกสปอร์ตสปอร์ตสักนิดหนึ่งนะฮะ แผงประตูตัวนี้ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะ เห็นไหมครับ ยังสวยอยู่นะ เอามาดูข้างหลังกัน เดี๋ยวดูข้างหลังกันฮะ ดูเบาะข้างหลัง นี่ เบาะข้างหลังก็ถือว่ากว้างนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งดูก่อน นี่ครับ นี่นะครับ สะดวกสบายฮะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีที่วางแก้วนะฮะ เห็นไหมครับ เบาะก็ถือว่ายังโอเคนะฮะ ยังสวยนะฮะ ข้างหลังนะฮะ บนหลังคาถือว่ายังโอเคนะฮะ แต่ว่าจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึงคืออาจจะมีกาวที่มัน เสื่อมสภาพไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียส ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสก็ สามารถที่จะเอาไปเข้าร้านเบาะได้นะครับ นะฮะ นี่ มีที่วางแก้วด้วยฮะ สบายสบายเนี่ยฮะ พับได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวสรุปราคาให้ เดี๋ยวผมลองเกียร์ให้ด้วยนะครับ ว่าเกียร์คันนี้นะฮะ สำคัญเลยนะครับสำคัญเลยรถเชฟนะฮะรถเชฟโรเล็กนะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ สังเกตเลยนะว่าลูกค้าหลายๆคนที่มีปัญหานะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องระบบเกียร์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้อรถสักคันหนึ่งฮะต้องเช็คให้ดีก่อนครับก่อนที่จะซื้อนะฮะก่อนที่จะตัดใจซื้อนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจพลาดก็ถือว่า เสียเงินนะครับเสียเงินซื้อไม่พอเสียความรู้สึกก็เสียเวลานะครับ เสียทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูไมค์ก่อนว่าไมค์คันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่ มาดูไมค์ก่อนครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูไมค์ก่อนครับ ไมค์ตัวนี้นะฮะไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 275,325 นะครับ ถือว่าวิ่งเยอะไหมก็ไม่เท่าไหร่ฮะปี 2011 นะฮะถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวจะบอกนิดหนึ่งครับว่ารถคันนี้นะครับรถคันนี้เจ้าของรถนะครับ ได้แจ้งผมมาเมื่อกี้นะครับว่าการซ่อมเกียร์มาแล้วนะครับเกียร์คือว่าสมบูรณ์นะได้การทำการซ่อมเกียร์แล้วแต่ว่าถ้าให้ดีฮะต้องเช็คก่อนผมจะเช็คเกียร์ฮะว่าเกียร์คันนี้มันสมบูรณ์หรือเปล่า สตาร์ททีเดียวติดนะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้นะครับ คือตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับก็สภาพเครื่องก็ถือว่าไม่มีกระตุกนะถือว่าโอเคนะฮะ ระบบแอร์เดี๋ยวผมบอกฮะระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นนะครับเย็นปกตินะฮะแอร์จะมีแอร์ข้างหลังด้วยนะครับจะมีแอร์ข้างหลังด้วยก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยฮะเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มกดแอร์ตัวนี้นะฮะนี่ แอร์ข้างหลังทำงานแล้วนะครับนี่ ระบบวิทยุนี่มีการติดตั้งมาใหม่นะครับเนี่ยจอนี้คือมีการติดตั้งมาใหม่นะฮะถือว่าใช้งานได้ปกตินะ นี่คือระบบอันนี้คือปรับอุณหภูมินะครับอันนี้คือปรับพวกพัดลมนะครับ โอเคครับ ใช้งานก็คือใช้งานปกตินะฮะถือว่าโอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวผมตรวจสอบเกียร์ให้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะดึงไปที่ตัว R นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมไปที่ตัว R นะฮะไม่มีกระตุกนะครับ ไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่าปกตินะครับ ผมไปที่ตัว D นะครับ นี่ ตัว D ถือว่าโอเคนะครับปกตินะฮะถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าให้ดียังไงปะ การนะครับการที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับจริงๆฮะระบบเกียร์นะฮะบางครั้งเนี่ย ถ้าการทดสอบเกียร์ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นจริงๆนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะให้ดีจริงๆฮะต้องทดลองใช้ต้องทดลองขับก่อนครับเพราะว่า เวลาใส่เกียร์ตัว D ไปนะบางทีบางครั้งเนี่ยเวลาเราเหยียบรถไปอ่ะ เกียร์ไม่สลับนะ แต่ว่าคันนี้นะครับผมทดลองมาแล้ว ผมทดลองมารอบพัทยาแล้วผม confirm ว่าเกียร์โอเคนะครับเกียร์ดีนะครับถือว่าเกียร์ดีนะ ถือว่าเจ้าของรถเขาซ่อมมาแล้วนะฮะเขาซ่อมมาแล้วนะครับ ก็โดนไปเหมือนกันนะฮะเจ้าของรถก็ซ่อมก็บอกว่า โดนเกียร์ไป หลายตังค์อยู่นะฮะ ถือว่าคันนี้สมบูรณ์นะฮะถือว่าคันนี้โอเคนะครับ ถ้าเกิดรถพร้อมใช้อย่างนี้นะฮะสมบูรณ์อย่างนี้นะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ อาจจะเป็นแค่ยี่ห้อนะติดที่ยี่ห้อนิดหนึ่งนะฮะ คันนี้นะครับเสี่ยก็ให้บอกว่าเสี่ยเขาบอกว่า เขาจะขายทิ้งนะครับเพราะว่าจอดมานานนะครับตัวนี้ก็ขายเงินสดนะฮะขายตามสภาพนะฮะในกรณีที่โอนไม่ได้รถมีปัญหาอะไรแล้วแต่นะครับ คืนเงินคืนรถเต็มจำนวนนะครับ ตัวนี้รับซื้อเต็มจำนวนนะถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาเรื่องการโอนไม่ได้นะครับแต่ว่า สภาพเครื่องเกียร์ฮะถือว่าสมบูรณ์นะฮะคันนี้นะครับคันนี้ถ้าปกติแล้วก็ถ้าเกิดเป็นราคาหน้าเต็นท์ก็ขายอยู่ประมาณ 325,000 นะครับตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าราคาตัดทิ้งนะเงินสดก็ขายอยู่ที่ 295,000 ฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะเพราะว่ารถคันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะว่า มือคือมันโดนซ่อมเกียร์ไปก็ซ่อมบำรุงไปเยอะแยะมากมายนะครับก็ ถือว่าตัดเอาทุนคืนนะครับเพราะว่าซ่อมไปเยอะนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสภาพสมบูรณ์แล้วนะฮะสภาพพร้อมใช้นะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะใครที่ว่าหาตัวนี้อยู่นะฮะถ้าเกิดว่าใครรับได้ครับราคาแบบนี้นะฮะราคาแบบนี้อาจจะแพงนิดนึงแพงหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับก็ถือว่าได้รถสภาพพร้อมใช้นะฮะเห็นไหมครับสภาพสวยสวยพร้อมใช้อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าก็นะ มันติดแค่นิดเดียวฮะเป็นยี่ห้อเชฟนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะเดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับเดี๋ยวจะหารถสวยๆมารีวิวให้ทุกคนได้ชมครับสวัสดีครับ